อ้าวสวัสดีครับ Boat Used Car ครับ วันนี้นำเสนอรถประมูลประจำวันจันทร์ที่ 14 นะครับ 14 รถเข้าประมูลประมาณ 175 คันโดยประมาณนะครับ อ้าวนะครับ จากนั้นใครสนใจคันไหนครับ เข้ามาติดต่อที่ออฟฟิศ ครับ หรือทักแชทหาผมได้เลยนะครับ เริ่มประมูลเที่ยงตรงนะครับ ทุกวันจันทร์ ราคาสะดวก หรือใครจะมาชมรถวันอาทิตย์นะครับ ติดต่อเฮียช้างได้เลยนะครับ เปิดทำการ 8 โมงครึ่งถึง 5 โมง วันอาทิตย์จะไม่มีเจ้าที่อยู่นะครับ แต่จะมีเฮียช้างอยู่คอยต้อนรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ จะพามาดูรถ นะครับ ว่าใจคันนี้คันนั้นคันนู้นอะไรก็ว่าไปครับ ฉะนั้น เข้ามาดูรถได้นะครับ สามารถเปิดฝากระโปรง หน้าหลังได้หมดเลยนะครับสตาร์ทเครื่องได้นะครับ แล้วก็ปิด ดับเครื่องให้ผมด้วยนะปิดฝากระโปรงคืนด้วยนะครับ แต่ตรงนี้เรา ให้ดูเต็มที่เลยครับ นะครับ รถเข้าไม่เยอะนะกระบะนะครับเรียงกันต่อเนื่องเลยนะครับ1 ถึง 12นะครับกระบะนะครับ เปิดตัวด้วยรถ คันนี้ครับด้านหน้าผมกับเบอร์ 1เลยนะ Revo Z Edition เป็นตัว E ครับจากไทโอลิกเกรด A ทั้งหมดเลยนะครับ ดูครับเป็น Smart Cab ตัวเตี้ยนะครับให้ดูด้านขวามือผมก่อนนะ ตรงนี้ ใครที่ชมไลฟ์สดไม่ทันเข้าไปชมคลิปนี้ได้เลยนะครับ ครับดูคร่าวๆนะครับให้ดูคันก็ไม่ไหวนะครับ นะครับ แล้วก็ด้วย7เกียร์ออโต้ครับยกสูง Smart Cab ครับ ด้านหน้าผมครับ Revo Z Edition จาก BSL มีอยู่หลายคันทีเดียว นะครับ ด้านขวามือครับรถจากไทโอลิกนะเบอร์8เอ้ยขอโทษครับเบอร์8จากพารากอน4ประตูเกียร์ออโต้ ด้านซ้ายมือ cab กับเกียร์ออโต้ครับเบอร์2เกรด A จากไทโอลิกนะ ตรงนี้นะครับ แคมรี่ไทโอลิกนะครับ เรียงยาวเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ฮอนด้าแจ๊สครับ มีอยู่3คันนะครับ เป็นตัว S มีอยู่3คันครับเบอร์15เบอร์19นะครับเบอร์26นะครับ ตรงนี้ นะครับ Honda Jazz เป็นตัว S นะครับไม่ใช่ตัว V นะฮะ นะครับตรงนี้ ยังคร่าวๆครับออติสครับ จาก TC Car นะฮะ Vios ครับตัว J ตัว E มีหมดเลยนะครับนะ Revo 4x4 diff lock เกรด A ครับจาก BSL นะครับเกรด A ตรงนี้เป็น cab นะครับ เนี่ยแจ๊สอีกหนึ่งคันครับเบอร์19นะครับ CHR เบอร์24ครับเป็นตัวไฮบริดเกรด A ด้วยนะครับ ตรงนี้ คันใหญ่รถ MPV Alphard จากไทย VP เกรด A ครับ ตัวไฮบริดนะครับตัวนี้ นะครับ ฮุนไดเกียร์ตัวใหม่ครับ SXL ตัวใหม่เลยครับ ตัวไฟฟ้าสองด้าน หน้าใหม่แล้วเบอร์28นะครับ ตรงนี้เบอร์28นะครับ ครับแคมมาลงแคมมาเร่วีออสตัว J ครับจากพัทระเล็กซิ่ง อินโนวาเชสตา จากเฟนชิพเบอร์34นะครับผม นิสสัน อัลเมร่าจากพารากอนครับ รถสวยเลยนะครับผม รถสวยนะครับเกรดบีซื้อได้นะฮะ ออเทสครับเบอร์14เทียน่าจากไทโอลิกครับ นะครับ ได้ชมคร่าวๆแล้วครับเบนซ์ครับเบอร์43เบนซ์ครับใครชอบรถยุโรปครับทางนี้นะครับเบนซ์แล้วก็เบอร์33ครับเบนซ์ด้านซ้ายมือผม แคมรี่หนึ่งคันครับ แคมรี่นี่เบอร์38นะ ยาริส5ประตูครับจากไทโอลิกเบอร์48และรถไฟฟ้ารถ EV ครับ MG เบอร์53คันนี้ นะครับเกรด A MGEP นะครับ มี2คันเลยครับสีเทาแล้วก็สีดำ เบอร์54หนึ่งคันครับรถไฟฟ้านะครับนี่ครับรถไฟฟ้ามีอยู่2คัน ตามมาด้วยรถโอล่ากู๊ดแคทจากพารากอนเบอร์55ตรงนี้นะครับ55นะครับ แล้วรถตู้ยิงระยาวต่อเนื่องเลยนะครับเดี๋ยวเราชมกันคร่าวๆเลยครับแดดร้อนๆอย่างนี้นะครับ ก่อนที่ฝนจะตกนะครับตู้หน้าเก่าหน้าใหม่ เป็นตูรี่ คอมพิวเตอร์ นะครับ และด้านหน้าของผมครับรถจาก OSP หรือ โอสภามหาชนครับ เรียงยาวต่อเนื่องเลยนะครับตั้งแต่คันที่160ถึงคันสุดท้ายครับ มาเรียกเลยราคาอยู่แสนต้น หาตามสภาพเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จากโอสถสภานะ เป็นทูรี่เป็นเซน 6.7 มีอยู่2คันนะ ครับนะครับ <laughs> โปรเจเนอร์มี1คันครับ แดดร้อนครับผมขออนุญาตเดินไปไวนิดนึงครับ นะครับ ฮุนไดครับเบอร์107นะ นะครับ แล้วก็ ซีวิกตัว EL ครับเบอร์103มาสด้าครับแคมรี่สีแดงสีดำมีหมดเลยนะครับ อ้าวมาเลือกเลยนะครับผม ให้6 นาทีเศษแล้วครับผม ก็ให้ชมเพียงเล็กน้อยนะฮะ นะครับและกระบะเริมแพงด้านหน้าผมครับ เริ่มแต่คันที่100เบอร์ตอง1ถึงคันที่159นะครับเรียงยาวต่อเนื่องนะครับ ตู้ตุงตู้ทึบมีหมดเลยครับเนียบตู้ทึบไกลๆแล้วด้านนู้นนะครับด้านซ้ายมือ นะครับอ้าว สนใจคันไหนก็มาจิ้มได้เลยครับมาดูได้เลยนะครับผมขออนุญาตถ่ายแค่ตรงนี้นะครับ แดดร้อนนะฮะ สนใจเข้าทักหาผมได้เลยนะครับขอบคุณครับทุกท่านครับรับชมคลิปนี้ นะครับ สนใจคันไหนสอบถามผมมาได้เลยนะ โทรมาที่เบอร์ 0877391900 นะครับโทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับตรงนี้ ผมขออนุญาตถ่ายคร่าวๆนะครับไปชมกันนะครับ ใครสนใจคันไหน ทักก็มาถามผมได้เลยนะหรือโทรมาเข้าสอบถามทีมงานหรือเข้าเว็บไซต์ประมูลรถ .com นะครับ ให้ดูกันคร่าวๆเลยนะครับผมตรงนี้ นะครับตรงนี้รถเยอะแยะเลยนะครับมาดูกันนะครับ ถูกใจหรือไม่ถูกใจก็มาดูก่อนครับ โอเคนะครับบุญยคาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ